あなたを愛しています。
เขาคิดถึงแต่ตัวเองอะ
ถ้าผมตาย คุณคงมีความสุขมากใช่ไหม
ถ้าไม่มีตัวเองอ่ะเขาอยู่ไม่ได้หรอก
君にすれば決してありえない出来事だったろう。僕を受け入れることは、でもどこかで
คุณมีเหตุผลของคุณ ผมมีหัวใจของผมก็พอแล้ว
เขาสัญญานะ ว่าเขาจะไม่หนีไปไหนแล้ว
誰も。